พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจพันธุ์หญ้าแพงโกลาหรือว่ามันหมักยีสต์กากสดหมักยีสต์เค้กหมักยีสต์กระตรงมาเพจวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เฟซบุ๊กวิมลเพื่อนคนทำเกษตร หรือว่าช่อง YouTube วิมลเพื่อนคนทำเกษตร เบอร์โทรติดต่อด้วยพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หกหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งพี่น้องศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หก สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องเป็นอาหารต้นทุนต่ำไว้สำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางพี่เด้อพี่น้อง บ้านฝั่งแดง ตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่กับเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงวัวพี่น้องเกษตรกรเฮาซื้อว่าจังไดล่ะบัดนี้
ซื้อเลี่ยมซื้อเลี่ยม
ซื้อเลี่ยมพี่น้องซื้อว่าเลี่ยม เพิ่นมีงัวแม่นางเนาะแม่สาว
อ๋อแม่สาว
แม่สาวใหญ่ล่ะพี่น้องสมแล้วเนาะ
สมหูตันไว้แต่ยังบ่ผ่านรอบ
เพิ่นสมอุดตันไว้พี่น้องแต่ว่ายังยังบ่ผ่านรอบหรือผ่านแล้ว
ยังบ่ผ่าน
ยังบ่ผ่านรอบพี่น้อง
สองสามหมื่นเอง
ก็ซ้ำตีท้องว่างแล้วเนาะ งัวนี่สูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกถึง เนี่ยพี่น้อง สามสิบแปดบ่เกินหัน เป็นงัวสีอันเม็ดข้าวเปลือก
เอฟหนึ่งแล้ว
งัวเม็ดข้าวเปลือกพี่น้องเป็นงัวเครื่องอมพี่น้อง
เอฟหนึ่งอ่ะเด้
เครื่องอมเป็นงัวเอฟเนาะ เอฟหนึ่งพี่น้อง เครื่องอมเพิ่นสมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นยังว่าบ่ผ่านรอบอยู่ ก็รอลุ้นเอาพี่น้องว่ามันสิผ่านรอบหรือว่าผ่านรอบมันสมจักเที่ยแล้ว สมเที่ยเดียว
เทื่อที่สอง
โอ้สมเที่ยสองพี่น้อง นี่แหละ แต่ว่าแม่ดังเดิมเพิ่นเป็นงัวไทย เพิ่นเอางัวอัน
ว่าเอส
พ่อเพิ่นเป็นพ่อเพิ่นเป็นหยัง พ่อมันนี่
เคสามเก้าเก้ามั้งเหรอจะมาผิด
โอเอชเชเพิ่นแม่เพิ่นนี่เป็นลูกเอชเชสามเก้าเก้ามีใบด้วยเนาะ
เออเออเออ
มีมีใบอยู่ใบเกิดใบเกิดเพิ่นมีเนาะ
มีใบยุ มันเป็นลูกชาย เอส เค สามเก้าเก้าน่ะ
โอเอชเชสามเก้าเก้าพี่น้อง
แม่เป็นงวดไทยกลาง
งัวเป็นงัวไทยเนาะพี่น้อง
โอ้โห
มันตื่นคน แม่เป็นงัวไทย แต่ว่าลูกเพิ่นสมในท้องมันเป็นอุดตัน
เออหกตันเก้าเก้า
สมอุดอุดตันเก้าเก้าไว้พี่น้อง บัดนี้เฮาเปิดหลายมันเลยราคาเฮาเปิดไปนี่ คิดว่า
แปดสิบ
ฮะ ห้องไว้แปด แต่ว่าเลือดลอยมันยังบ่ฮอดได้แปดสิบนั่น
กะยาที่เปิดไว้เท่านี้
โอ้เพิ่นเปิดโซ่ซื่อ เพิ่นว่าเปิดให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่าอยากได้ขายหรือบ่ได้ขายก็สร้างมันเนาะ
เออข่อยยังหักอยู่
ยังหักยังแพงอยู่แต่ว่าเปิดเบิ่งซื่อ
เปิดเออ
ราคามีผู้มาสนใจอยากได้
คนเมื่อสนใจแถบเขาก็ยัง
อืม เนาะ
ยังย่านอยู่นะ
โอ้แปดสิบนี่
ย่านเขาเอาไป
แปดสิบยังญาติเขาจะเอาไปอยู่ นี่พี่น้องเอ้ยจะวางเลยเนาะขนาดเปิด
แปดสิบยังอยากเอาไปอยู่
เปิดไว้แปดสิบยังย่านเข้าไปอยู่ก็บ่เปิดแสนเลย
ว่าเอาซ้ำดีละ
เนาะ
อยู่ว่าสิซ้ำไหน
เพิ่นเปิดสงสัยเปิดยังเซิงยังเซิงมึงเด้อพี่น้องเด้อหันผู้ใดสนใจก็ให้เพิ่นมาดูเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นว่าเปิดไว้แปดสิบว่าซั่นแปดสิบยังย่านคนซื้ออยู่เด้
เอามันหูเด้อ
เนาะมันหูเนาะนี่พี่น้อง
อยู่ก็มันจะโดนแล้วเลย
เพิ่นว่าความหักความแพงมันเพิ่นว่าหันสิเปิดถึก
เลยเปิดสูงเลยจักหน่อย
หันสิเปิด <laughs> หันสิเปิดหันสิเปิดถือไว้ไปด้านคนมาซื้อไปก่อนว่าสิเสียดายไปพี่น้องก็เลยเปิดสูงไว้เพิ่นว่า
สนใจแล้ว
จะพาว่าให้เอาไปขายดาวของข้าเด้อพี่น้องเด้อมันมีย่านแก่เด้ <laughs> เนาะเปิดสูงไว้ซื่อดอก
แพงก็หลายได้เปิด
ราคามีผู้ซื้อเพิ่นว่าบ่แน่เด้เนาะราคามีเจ้าของเนาะสตาร์ถือกันแล้วแปดสิบก็มาสู่หรือจังได๋ซะ
เออ
แต่ว่าหันว่าให้ไปขายดาวของข้ามันบ่มีย่านพี่น้องถ้ามีย่านก็สิแก่ไป <laughs> ของแม่เลี่ยมแม่เลี่ยมพี่น้องบ้านฟังแดงหน่อยเอาบ้านฟังแดงเนาะ
เออจ้ะ
บ้านฟังแดงเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดบัดนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
หนึ่งสองสองห้า
หนึ่งสองสองห้าเด้อพี่น้องเด้อโทรอย่าโทรมาด่าเด้อพี่น้องโทรมาซื้อเด้อ
แปดสี่เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสองสองห้า
เออโทรโทรมาต่อรองงัวเด้บ่มาโทรมาหายเด้ว่า นี่พี่น้องธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็อยากได้ราคา แต่ว่าก็ห้องไปซื่อๆดอกพี่น้อง ราคามันได้ขายมันได้ขายก็โชคดีไป มันบ่ได้ขายก็
แต่ไม่ได้ขายค่ะยังผิดอยู่เด้
บ่ได้ขายก็เก็บไว้เนาะ แต่ว่าหันเรื่องเอาไปขายดาวอังคารมันบ่มีย่านพี่น้อง มันก็สิได้เลี้ยงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อกาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ